自我之相，犹在镜中。
ป้าแพทสวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะก็ จิ้ง รอบนี้ต้องชนะแล้วก็ได้สิบ kill ด้วยนะคะเพราะรอบเมื่อกี้ได้สิบห้า kill ขายขำไหมล่ะก็ขายขำเพราะทีมมันขายขำไม่เคยโทษตัวเองค่ะโทษแต่ทีมเพราะทีมมันขายขำก็มันขายขำก็คนมันขายขำก็ทีมมันขายขำ อืม โอเคค่ะจากประสบการณ์ที่เล่นมาสามตาเมื่อกี้นี้นะคะจิ้งล้วนๆเลยก็ได้มีข้อสรุปแล้วว่า
敌军还有五秒到达战场，请做好准备，全军出击！
ควรจะเข้าแล้วออกออกแล้วเข้าเข้าแล้วออกออกแล้วเข้าเข้าแล้วออกนะคะไม่ควรจะแช่
与世界的搏斗，
แต่จิ้งเป็นตัวละครที่ไม่มี
就是与边界的搏斗。
skill ออกอ่ะมันขายขำตรงนี้แล้วก็ keyword ของตัวนี้คือ skill หนึ่งนะคะเพราะ skill หนึ่งทุกครั้งที่เราใช้ skill หนึ่งเข้าไปอ่ะมันจะทำให้เราครั้งตีครั้งต่อไปแบบจ๊อจ๊อฟังนะฟังฟัง เห็นไหมมันจะจ๊อจ๊อเออ passive ของเราจะใช้ skill ได้สองครั้งนะคะ เนี่ย
发起进攻！
ถ้าหลอดถ้าหลอดสีอันนี้มันหมดแล้วอ่ะเห็นมันจะมีหลอดเวลาใช้ skill มันจะมีหลอดข้างบนหัวนะคะสังเกตดูนะคะ อ่า น่ะเห็นไหมแล้วก็ใช้อีกครั้งหนึ่งได้นะอ่ะโอเค แบบนี้ค่ะแบบนี้อ่ะรอหมดหลอดหมดปึ๊บ เฮ้ยหลอดหมดแล้ว reset cooldown ทุก skill เหรออัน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 นี้อันนี้เพิ่งรู้ว่า reset cooldown ทุก skill นะคะ จริงปะเนี่ย เพิ่งสังเกต โอ้ทีมเราก๊อตก๊อตมากเลยค่ะทีมเราเข้าไปเผาถึงป่าถึงผ่านฐานเขา
选择真是
skill หนึ่งเพราะฉะนั้นนั่งกด skill หนึ่งได้สองครั้งนะคะเออ skill หนึ่งมันแรงไงหนึ่งแล้วตีธรรมดามันแรงนะคะ ตีอย่างนี้ ตัวนี้เป็นตัวล้วงตัวเลือดน้อยนะคะตัวเลือดเยอะก็ปล่อยคนอื่นทำทำแต้มไปนะคะ เออ เวลาจะเข้าสู้ศัตรูนะคะเราต้องกดแบบเนี้ยทางแนวทะแยงอย่าให้ศัตรูหนีได้นะ
第一个和最后一个敌人都是自己。
หนีค่ะนี่นี่เห็นไหมวิธีหนีแบบนี้ค่ะเห็นปะ ถ้าปัดฝั่งนี้เราจะสามารถพุ่งมาแบบนี้ถ้าปัดฝั่งนี้เราจะพุ่งมาแบบนี้นะคะเออเข้าใจไหมไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรค่ะแพ้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ถ้าศัตรูอยู่ถ้าเราอยากแบบอยากสู้หนึ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้เราต้องปัดไปว้าย
见血的事情交给黑暗。
สับสนเนาะเป็นคนสอนอะไรที่สับสนมากดีนะที่ไม่ได้เรียนครูนะคะ ถ้าเรียนครูนักเรียนนักเรียนของฟ้องล่ะฟ้องผอ ท่านผอคะท่านผอ teacher ป้าแป๊ดสอนไม่รู้เรื่องเออดีแล้วล่ะ แล้วเราก็ไม่มีความสามารถในการเป็นครูแล้วเราไม่มีปัญญาเรียนเก่งขนาดนั้น
与世界的搏斗，
<laughs> ลำบากนะแบบนั้น
就是与边界的搏斗。
นี่ทำทำทำอะไรคะทำอะไร ติ๊บปิ๊บนี่ค่ะจุกจุกเรียกว่าจุกค่ะจุกเงื่อนไขของการใช้กระจก skill ulti เรารัวๆนะคะก็คือเราต้องพุ่งผ่านในตัวที่มี skill กระจกเนี่ยเห็นไหมกระจกบนหัวเนี่ยถ้าเราพุ่งผ่านเราจะใช้ skill ได้รัวๆเลย ถ้าจำไม่ผิดนะคะน่าจะไม่ผิดละเออ น่าจะฆ่าได้แล้วเนี่ยหลอยหลังเนี่ย
亿万片碎裂的镜子，
โอเคค่ะ
Slain an enemy.
ติดใบเหรอทำไมกด skill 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 ฟาร์มไม่ได้อะ อย่าละหลบโอเค
第一个和最后一个敌人都是自己。
อือหือไม่ถูก skill ไม่โดน skill ไม่โดน skill ไม่โดน โอ้โหเยอะนะเนี่ย ไม่ทันหรอกจะตามฉันเถอะ สวยนะน่ะ เผาได้สวยสวยเพื่อน เผาได้สวยเพื่อน แอบดิเดี๋ยวให้ตัวนี้เผาอีก
见血的事情
เพราะตัวเผาเราลดเลือดศัตรูได้ดีค่ะ
黑暗中
พอเพื่อนเผาแล้วก็เข้าไปจิ้มนะคะ นะคะเล่นเล่นเล่นตัวนักฆ่าต้องท่องไปตลอดเวลานะในใจนะคะถ้าใครดูไลฟ์ป้าแพทคุณจะรู้ว่าแพทชอบท่องออกออกไลฟ์ไปนะคะว่า นักฆ่าต้องเข้าทีหลัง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 นะคะท่องจน ท่องจนลืมอะค่ะเออ <laughs>
请求集合。
มันไม่กล้ามาหรอกเดี๋ยวปาดตรงนี้ผูกปุ๊บแล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
与世界的博弈，就是与边界。
ดูก่อนว่าศัตรูอยู่ทางไหนนะคะอ๋ออยู่ฝั่งโน้น เราฆ่าไม่ตายแน่อะไรแบบเนี้ยไม่ตายฆ่าไม่ตาย มันจะหนีอ่ะมันหนีได้นะเนี่ย ก็ลำบากอยู่นะคะคุณ โอเคได้ เออ นึกว่าจะฆ่าไม่ได้ซะละ
幻想中了。
ฉลามมา
第一个和最后一个敌人
ฉลามแพ้ยอนเนี่ยถ้ายอนเปิดก่อนฉลามแพ้แน่ ได้เวลาไปโชว์โอ๊ยโอ๊ยน่าฆ่าจังเลยโอ๊ย โอ๊ย นี่เห็นไหมนะคะเราเข้าทีหลังค่ะท่องค่ะท่องนี่ วันนี้ teacher ป้าแพทนะคะจะให้นักเรียนนะคะไปท่องคำศัพท์มานะคะคำศัพท์ที่ว่าต้องท่องก็คือคำศัพท์อะไรคะ หนึ่งสองสามนักฆ่าต้องทำไมคะนักฆ่าต้องทำไม นักฆ่าต้องเข้าทีหลังใช่ไหมคะนักเรียนโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะเก็บไว้ไปท่องพร้อมกันนะคะ โอเค เข้าก่อนก็ได้นะบางทีอ่ะไอ้นั่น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 ถ้ากดแล้วก็เข้าก่อนก็ได้นะคะผม ไม่โดนไม่โดน ไม่กล้าเข้าหรอก
选择
ตัวไฟเนี่ยก๊อตมากเลยอะตัวไฟนี่คือแบบโอ้โหอย่างเอาดูดิ
真是奢侈。
มีโล่ระดับหนึ่งก็คือแบบทำสกอร์สูงสุดในในห้องนะคะทั้งห้องนะถ้าเป็นโล่ระดับหนึ่งแบบนั้นอะถ้าเป็นแบบป้านี่คือได้ เอ็ม วี พี เออ โหตัวไฟโหดมากสมแล้วที่เป็นนักเวทที่ติดอันดับ top ค่ะติด tier list ในทีมหัวเขาเล่นกันเป็น combo โหด combo เทพ ดูตัวไฟดิคุณดูตัวไฟดิมันเกินไปไหม เออเกินไปนะป้าแพทว่า อุ้ย โอเคเพื่อนโอเคโอเคโอเคได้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 อ่ะได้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 ใจเย็นใจเย็น
见血的事情交给黑暗王。
ใจเย็นเราท่องว่าอะไรนะอุ้ย เราท่องว่าอะไรนะคะเข้าทีหลังแต่โอ้โหนี่เข้าช้าไปอ่ะเข้าช้าจนจนไม่ได้ร้านเลยอ่ะอุ้ยไม่ใช่เข้าช้าจนไม่ได้คิวเลยอ่ะเออ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ พิรุธอะไร ไม่เคย ไม่เคยเลย
จริงๆเราไม่ได้ร้านนะคะเราเออเราช่วยเหลือนะคะ อ่าถ้าคนติดตามช่องป้าแพทต้องรู้ว่าเขาเรียกว่าช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือเพื่อนทำไมคะช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนไอ้มันเป็นคำศัพท์ที่เออคลิป ของช่องนี้มันต้องพูดว่าช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรูนะคะเออนักเรียนนะคะ วันนี้ได้คำศัพท์ไปสองคำศัพท์เลยนะคะนักเรียนนะ teacher เนี่ยคือแบบว่า number one สอนแบบ number one
亿万片碎裂的镜子。
เข้าใจไหมคะ
Enemy has been slain.
โอเค number one แล้วนะ เห็นไหมเขาเรียกว่าช่วยเหลือเพื่อนนะคะสังหารศัตรูนะคะ อ่านี่เราไปช่วยดีไหมเนี่ยเดี๋ยวนะดูก่อนนะ ดูศัตรูเลือดน้อยก่อนนะแล้วเราก็ช่วยเหลือนะถ้าศัตรูเลือดเยอะไม่ต้องช่วยโอเค
第一个和最后一个 敌人。
number one จริงๆเลยเราเนี่ยนี่ไง damage แรงไหมแรงเนาะ สิบคิวก็ไม่น่าจะไกลนะคะดูทรงแล้วเนี่ย โอ้ยอย่านะอย่าทำกันอย่าทำกัน อย่านะไฟอย่าไปฆ่ามันอย่าไฟอย่าไปฆ่ามันขอร้อง
就是与边界
เพราะเราจะเป็นคนฆ่าเอง <laughs> ไฟเราเป็นคนฆ่าเองไฟ ไฟอย่าล็อกเก็ต เราจะเป็นคนฆ่าเธอเองปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ เป็นไงล่ะไม่ใช่การล้านไม่ใช่การล้านทั้งสิ้นเขาเรียกว่าช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรูค่ะ เออชอบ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 
交给黑暗王
เนี่ยแล้วตัวไฟสู้กับวีล่าได้ด้วยดูสิคะปกติวีล่าเนี่ยมันเป็นตัวสังหารตัวไฟตัวไฟมันเป็นตัวที่แบบ เข้ามา skill มันไหม skill มันแบบใช้เวลาในการฆ่าค่ะแต่วีล่าคือเซตเดียวตายแล้วแบบเฮ้ย ชนะได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยตัวไฟโหดมากโหดจัดรัสเซียบังกะโรเนียเรื่องของมันไม่รู้จักประเทศไหนก็ไม่รู้ไม่เคยเห็น น่าจะแหกนะคะน่ะ คุณก๊อตเกินไปไหมเนี่ยตัวไฟเนี่ย
选择
นักเวทสองตัวนี่คืออะไรอ่ะเก่งจังอ่ะเออเก่งขนาดนี้แม่ก็ไม่ว่าหรอ ขอรัดหน่อยเอ้ยไม่ใช่ขอช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรูหน่อย ขอช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรูหน่อยเร็วเร็ว เออเออเออช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรูเห็นไหมล่ะ อะไรมาลงมาลาดอยู่นะ เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยรอบเนี้ยที่มันปังอ่ะ เราไม่ได้เก่งนะคะแต่ว่านักเวทเก่งมากนักเวทไฟโดยเฉพาะนักเวทไฟค่ะดูดิ สกง skill คือแบบอ้าว
第一个和最后一个敌人都是自己。
ถ้านักเวทไฟฆ่าได้นะมันจะไปช่วยอยู่ ช่วยสังหารศัตรูนะไม่ใช่ไม่ใช่ช่วยลาดนะ นี่ไงเออเป็นไงล่ะไม่ได้ไม่ได้ลาดเมื่อกี้นี่เขาเรียกว่าช่วยเหลืออะไรคะช่วยเหลือเพื่อนทำไมคะช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือเพื่อนไอ้พูดออกมาเลยไม่ต้อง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 เขินลอกช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรูไงเออ โอ้ยนเออ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เราอย่าลืมเห็นไหมเราเก่งพอเราเก่งแล้วเราก็แบบลืมว่าแบบ นักฆ่าต้องทำไมคะนักฆ่าต้องทำไมคุณครู teacher teacher แพทสอนแล้วว่านักฆ่าต้องทำไมคะ นัก <laughs> เออเล่นเป็นครูมาสนุกดีนะ นักฆ่าต้องเข้าทีหลังนะคะเออ เราอย่าลืมนะมันลืมไม่ได้เป็น keyword หลักของความชนะนะคะของการชนะนะคะ โอเค โอเคสวยอุ้ยดูดิ god มากเลยอ่ะตัวไฟอ่ะ god จนรู้สึกว่าหมั่นไส้แล้วก็อยากให้มันตายตายไปหลายๆตัว ตัวไฟค่าเก้าสี่แล้วหรอ หมั่นไส้ตัวไฟมากเลยตอนเนี้ย ตอนนี้ไม่อยากช่วยเหลือเพื่อสังหารศัตรูแล้วอยากช่วยเหลือศัตรูสังหารตัวไฟค่ะเพราะมันจะได้หน้าได้ตาเกินเราไงประเด็นนั่นน่ะ เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะคะที่ตัวไฟเออตัวไฟชนะตัวธนูเพราะตัวธนูมันแบบมันตีนี่ไงโอ้ดูตัวไฟมันได้ เอ็ม วี พี แล้วว่ะดูดิ ธนูตาย โอ้โห ทำยังไงให้ตัวไฟมันตายอ่ะคุณ ตอนนี้ไม่ได้ใช่ว่าทำยังไงดีให้ศัตรูมันเออมันแพ้เราเร็วให้ป้อมศัตรูแตกเร็วไม่ทำไงให้ตัวไฟมันตายตายไปเยอะๆเราจะได้ เอ็ม วี พี ตอนนี้เราโดนแย่ง เอ็ม วี พี ไปแล้วนะคะ นั่นไงดูอีตัวไฟดิมันเกินไปแล้วมันก๊อตเกินก๊อตแล้วนั่นน่ะ ทำไงดีคุณ ดูตัวไฟดิดูดิมันเกินไป ตัวไฟเออนั่นแหละให้มันตายสวยเออ ตัวไฟตายแล้วเราเอ็นได้เลยไหม โอ้โหเพื่อนเก่งมาก โอเค เอ็นแล้วก็เอ็นไปเลยเพื่อนสงสารศัตรูแล้วโอ้ ตัวไฟมันก็ตายตายแล้วให้มันตายตอนนี้ มันได้รู้สึกพ่ายแพ้ไงแบบตายตอนจบมันได้ไม่ศพไร้ญาติอืม เหมือนที่ฉันตายตอนจบบ่อยๆอ่ะ <laughs> เวลาเราตายแล้วเพื่อนเอ็นเกมได้อะมันรู้สึกแบบเจ็บปวดนะคน โอ้ถ้าจะชนะแบบนี้อย่าชนะดีกว่าชนะแบบตอนเราตายอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกเจ็บ เจ็บแป๊บๆแซ่บในสวง โอเค number one
Your team has destroyed a turret.
โอเค
An ally has been slain.
ถอยนะเพื่อน แพ้นั่นน่ะเห็นไหมไม่มีตัวชนฝั่งนั้นไม่มีตัวชน ยังไม่ไปมันเก่งเกินไปมั้ยเนี่ยของบ้าของบอเลยวะเนี่ยมันชนกับบอสตัวนี้ได้ทุนเดียวเลยอ่ะ โอ้เอาของฮิวเลือดด้วยเอาของสายถึกอ่ะ ช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรู
An enemy has been slain.
อ้าวเรียบร้อย
Has been slain. Enemy double kill.
อะไรอะอะไรอะฮะ ช่วยเหลือเพื่อนสังหารศัตรู เหลือเหลือเหลือธนูตัวเดียว ชนะแบบตัวไฟตายอะไรเงี้ยเออ ตอนจบก็ไม่สบหลายญาติไปนะนะตัวไฟนะเอ้ยรีบเอ็นเร็วๆเอ็นเร็วๆอย่าเดี๋ยวตัวให้ให้ตัวไฟไปออกเดี๋ยวตัวไฟไปเกิดนะเพื่อน
见血的事情交给黑暗的人就够。
ว้ายไม่ไม่ไม่เพื่อนอย่าเพิ่งเอ็นนะเพื่อนเราจะตายตอนจบเราจะประสบรายญาตินะเพื่อนนะอย่าเอ็นนะอย่าเอ็นอย่าเอ็นนะ อย่าเอ็นเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆเออเราไม่ต้องเรียนเราเป็นคนเออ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 ใจเย็นอย่าเพิ่งเอ็นนะเพื่อนนะเออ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 ค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆเป็นเออค่อยๆเป็นใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าเพิ่งเอ็นนะเพื่อนนะโอ้ยไม่คิดว่าเราจะแต่ damage เราจะไม่พอตบวิตัวเนี้ย ดูดิ damage เราไม่พอตบตัวนักธนูได้ยังไงวะเนี่ย เออโอเคค่อยๆถอยเออไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเพื่อนสิบแปดวิโอ้ไม่ต้องรีบ นะคะไม่ต้องรีบเราจะตายตอนไหนก็ได้แต่เราจะตายตอนจบแบบนี้ไม่ได้เออ เราไม่อยากไปศพไร้ญาตินะ โอเคเรามาแล้วเพื่อนไปเอ็นเลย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 เลย
Enemy has been slain.
เออเอ็นเลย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  เนี่ยทีมเรามันกดศัตรูได้เพราะมีนักเวทไฟเนี่ยตัวเดียวเนี่ย นักเวทไฟตัวเดียวคือจบแล้วอะไม่ต้องมีใครแล้วอะ ดูดิ
选择真是
เออให้มันตายเออนักเวทไฟให้มันตาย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  เออให้นักเวทไฟมันตายคราวนี้จบได้ไหมเพื่อน พอนักเวทไฟมันตายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วดิ
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
โอเค มานักเวทไฟตายแล้วใจเย็นใจเย็นนักเวทไฟตายแล้ว
You have slain an enemy.
เอาเอ็นจะเอ็นเพื่อนเอ็นเลยนักเวทไฟตายแล้วเลยย้ายไปเกิดย้ายไปเกิด นักเวทนักเวทไฟนักเวทไฟนักเวทไฟตายแล้ว เป็นไงคะประสบระยะเป็นไงคะนักเวทไฟนังโง่ เอาเลยนะคะนักเรียนคะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจะแย่ง เอ็ม วี พี กับใครก็ได้แต่อย่าแย่ง เอ็ม วี พี กับป้าแพทเพราะว่าฉันจะทำให้เธอตายตอนศพแล้วก็ไปศพรายาซะเอ๊ะตายตอนศพตายตอนจบเออเธอต้องตายตอนจบ อย่าบอกนะว่าไม่ได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ว้าไม่ได้ เอ็ม วี พี มึงหลอกหลอนกูมากอีไฟอีนักเล่นไฟมึงหลอกหลอนกู โอ้โห มันหลอกหลอนฉันแม้กระทั่งนาทีสุดท้ายฉันอุตส่าห์ว่าดีใจแล้วโอ้โห มันหลอกหลอนฉัน นะ คุณลาก่อนลาก่อน หลอกหลอนฉันทำไมอ่ะไฟอีเลว
ป้ากะฮู้ว่าป้าหน้าตาสู้ไผบ่ได้ จึงใดจึงใดก็แพ้เขา เอาว่านชูที่บ่ได้จัดฟันหนากะบ่คงบ่ได้มีนมใหญ่ๆคือเขาป้าบ่ได้อวบได้ขาวอ้ายยังโดนเฮ็ดให้